ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิปวันนี้ก็จะเป็น เช็คหาตัวเสียทีวี Samsung นะครับ สี่สิบสาม นิ้วนะครับของ Samsung เป็นพลาสมานะครับ รุ่นนี้ บี เอส วี เอ บี เอส สองร้อยแปด วี เอ ห้าสิบแปด นะครับรุ่นนี้ เป็นทีวีพลาสมาที่ออกแบบมาพิเศษหน่อยแต่ว่าทีวีพลาสมาเดี๋ยวนี้ก็ หมดสมัยแล้วนะก็คือเขาเลิกผลิตกันมาเกือบสิบปีแล้วครับ เดี๋ยวทุกวันนี้ก็จะเป็น แอล ซี ดี แอล อี ดี หมดแต่ว่าก็ยังมีหลงเหลือให้เราซ่อมอยู่นะครับ ทีวีพลาสมาเครื่องนี้เราจะสังเกตได้ว่า ชุด ชุดจ่ายไฟแล้วก็บอร์ด X จะอยู่ในบอร์ดเดียวกันนะครับชุดนี้นะ เป็นการออกแบบใหม่เป็นบอร์ดรวมเลยนะครับแล้วก็ Mainboard นะครับ Mainboard กับ logic ก็จะอยู่ด้วยกันชุดนี้จะเป็นชุด logic เลยนะครับเห็นไหมครับ มีบอร์ด logic มี ซี พี ยู ตัวที่สองมี display นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู นะ Mainboard ซี พี ยู ของ ตัวประมวลผลอยู่ตรง นี้อีกตัวหนึ่งก็เป็น ชุดเดียวกันเลยนะครับตรงด้านนี้แล้วก็ จะสังเกตว่าชุดนี้ก็จะเป็น บอร์ด Y ครับ Y main แล้วก็ Display Scan ก็จะอยู่ชุดเดียวกันนะครับ ก็จะอยู่ Buffer แล้วก็เป็นสแกนก็จะอยู่ชุดเดียวกันเลย สายแพรนะครับ ในส่วนของ Y scan นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าบอกเปิดไม่ติดนะลูกค้าบอกเปิดไม่ติดเราจะมาเช็คไฟดูนะครับ ว่าไฟ วี เอส วี เอ อะไรออกไหมนะครับ แต่ผมช็อตเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับบอร์ด Y ไม่ช็อตนะครับ ชุดนี้ผมทำการเช็คบอร์ด Y แล้ว ไอ จี บี ที ไม่ช็อตนะครับ ไม่มี ไอ จี บี ที ช็อตผมจะมาเช็คดู ในส่วนของ ไฟ วี เอส นะครับ วี เอส ตรงนี้เสียบปลั๊กว่าจะมีหรือเปล่านะครับ โอเคนะอันนี้ก็จะ เหน็บไว้งี้แหละครับการเสียบปลั๊กดู ไฟ วี เอส นะครับ เสียบปลั๊กปกติจะต้องขึ้นมาประมาณหนึ่งวินะครับ กด power on นะครับกด power on ไม่ขึ้นนะครับ วี เอส ไม่ขึ้นนะครับ วี เอส ไม่มีนะ เสียบปลั๊กแล้ว วี เอส ไม่ออกเลยนะครับโอเคทำการถอดปลั๊กออก ถอดปลั๊กออกนะครับทีนี้มาเช็ค ชุด standby ก่อนนะครับ standby ตัวนี้ขาเท่าไหร่ครับขาสิบสี่นะ สิบสี่นะครับ สิบห้า พี เอส on นะครับ เช็คขาสิบสี่ก่อนนะครับ เช็คขาสิบสี่ standby นะครับเดี๋ยวเช็คขาสิบสี่ ก็ จะมัวหน่อยหนึ่งสอง อันนี้ไฟ standby วัด standby ก็ จะได้ ห้าจุดสอง โวลต์นะครับ ทีนี้ผมจะวัดคำสั่ง พี เอส on กันนะครับ คำสั่ง พี เอส on จะมาหรือเปล่านะครับ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวผมเช็คคำสั่ง พี เอส on คำสั่ง วี เอส พี เอส on ทำการเปิดเครื่อง ปิดปั๊บอ่าอันนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดก็จะตกเป็นศูนย์โวลต์อย่างนี้นะครับ ปิดเครื่องปั๊บ ก็ standby นะครับ ปิดใหม่ โอเค เปิดเครื่องปั๊บนะครับ ก็จะตกเป็นศูนย์โวลต์ ทีนี้มาดูชุดคำสั่ง ขาหกนะครับ พี เอส on นะครับ สอง สี่ หก เรามาดูขาหกก่อนนะว่า วี เอส on จะมาไหมครับ สอง สี่ หก ตรงด้านนี้นะ อ๋อ นี่ ตรงตำแหน่งนี้จะเป็น วี เอส on นะครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดปิดยังไงก็ไม่มานะครับ แสดงว่า ชุดนี้จุดเสียก็คือ Mainboard เสียนะครับ ทำให้ไฟ วี เอส on ไม่ออกนะครับ ตรงนี้นะ ก็อาจจะเสียที่ logic ก็ได้นะครับ เสียที่ logic ตรงชุดนี้นะครับ ก็เรามาเช็คดู converter ก่อน แต่ว่าจะค่อนข้างซ่อมยากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว ตัวนี้ก็อาจจะ เปลี่ยนทั้งบอร์ดก็ได้นะครับ ถ้าเรามีบอร์ดใหม่ก็จะต้องลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ผมก็สั่งทำการสั่งบอร์ดจาก จากนอกมาแล้วนะครับ ตัวนี้นะ มาเช็คดูก่อนว่าไฟไฟมาไหมนะครับ logic มาไหมนะครับ สามจุดสาม มีอยู่นะ ไฟตำแหน่งนี้มีนะครับ โอเค converter อาจจะไม่ทำงานก็ได้ converter ใน logic อาจจะเสียนะครับ ตรงด้านนี้ครับ มีแต่ไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ หนึ่งจุดแปด เลี้ยงแรมมีอยู่นะครับ สามจุดสาม ตรงนี้มีอยู่ เดี๋ยวผมจะลองลองยกบอร์ดใหม่ลองดูนะว่าเพื่อความรวดเร็วในงานซ่อมของเราก็ ผมจะลองเปลี่ยนบอร์ดใหม่ดูนะครับ สรุปว่าบอร์ดตัวนี้เสียนะครับ วี เอส วี เอส on ไม่ออกนะครับ สามจุดสอง โวลต์ไม่มีเลยทำให้ บอร์ดมีปัญหาบอร์ดไม่ทำงานนะครับ ทำให้เครื่องไม่ทำงานก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้จะเป็นบอร์ดที่ผมสั่งมาใหม่นะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันเป๊ะเลย โอเคนะครับ เบอร์เดียวกันนะ ตัวนี้นะครับ จะมาทำการลองใส่ดูนะครับ ว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า เสียเวลาที่เราจะมาซ่อมนะ เพราะว่าตัวนี้เปลี่ยนใหม่ผมว่าน่าจะชัวร์กว่านะครับ ลองดูนะครับ ทำการเปลี่ยนบอร์ดใหม่ แล้วก็ได้บอร์ดที่เราสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้เวลาประมาณ สั่งบอร์ดก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสัก สิบวันนะครับสั่งจากนอกนะ ตัวนี้ผมก็จะมาลองแกะออกนะครับ ใส่บอร์ดใหม่เข้าไปสายแคร์นะครับ สายเสียงอันนี้ก็ ซ็อกเก็ตปลั๊ก ไฟเลี้ยงชุดคำสั่งต่างๆของ Mainboard นะครับ ออกยาก ในการคลายน็อตนะครับ ก็ซ่อมพลาสมาเดี๋ยวนี้ก็เครื่องนี้ผมรับแค่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เองนะเพราะว่า ลูกค้าสู้ไม่ไหวทีแรกบอก สองพันแปดร้อย แล้วลูกค้าไม่สู้ราคาแล้วก็ ลดมาเหลือ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับเพราะว่าคนรู้จักกันด้วยก็เอาโอเค ลูกค้าก็เลยยอมซ่อมนะครับเพราะว่าดีกว่าเราจะทิ้งไปเฉย ดีกว่าเราจะปล่อยให้ ลูกค้าไม่ซ่อมลูกค้าก็ช่วงนี้ก็อย่างว่านะครับเศรษฐกิจ บ้านเราเอาเท่าไหร่ขอให้ซ่อมได้แล้วก็ซ่อมไปนะครับ เราไม่ได้คิดกำไรมากมายนะครับ ขอให้มันขอให้งานออกนะครับ ขอให้ลูกค้าได้มีทีวีดู ช็อคเก็ตตรงนี้มันจะยากนะ ทางด้านนี้นะครับ อ่ะออกแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ตัวใหม่ นี่จะเป็นตัวเดิมนะครับตัวเดิมออกไว้ นี่จะเป็นตัวใหม่แล้วก็ทำการใส่ตัวใหม่เมื่อกี้นี่ล็อกอาจจะมีปัญหาหน่อยหนึ่ง นะครับ อาจจะแตกนะครับตัวนี้ ทำแรงไปหน่อยแล้วล็อกแตกไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เข้าไปมันก็จะแน่นเอง ตัวนี้เรายังไม่ใส่ก็ได้นะครับ เรายังไม่ใส่เอาตัวนี้ใส่ได้เลย ครับหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเข้าไปแล้วก็จะมาเช็คดูว่าบอร์ดตัวนี้จะทำงานหรือเปล่านะครับ โดยผมจะ เสียบไฟไว้ที่ไฟ วี เอ เลยนะครับ ปั๊บเสียบปลั๊ก ออกแล้วนะครับ วี เอ ออกแล้วนะสองร้อยเจ็ดนะครับอ่าโอเคแสดงว่า วี เอส ต้องมานะครับ ตอนนี้ไฟ วี เอ ออกแล้วไฟ logic ก็กระพริบแล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับไฟ วี เอ ออกแล้วเรามาดู หน้าจอก่อนว่าหน้าจอจะทำงานหรือเปล่านะครับ ก็แสดงว่าผมว่ามีแววแล้วนะ เรามาดูที่หน้าจอกัน โอ้โอเคครับ ได้เรียบร้อย ออกแล้วนะครับ ก็เราก็มาเปลี่ยนเมนูแค่นั้นก็จบนะ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าจะเป็นเมนูภาษาจีนอยู่ ตอนนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้เสียนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมมันเสียเวลานะครับ แล้วก็สั่งบอร์ดใหม่มาใส่ได้เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูกันนะครับ ตั้งภาษานะครับ โอเคเรียบร้อย เราได้ภาษาเรียบร้อยแล้วปรับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Cell Light ก็ประมาณ สิบสอง โอเค contrast brightness สิบห้า นะครับ Cell Light แล้วก็ถือว่าโอเคใช้ได้แล้วครับ ลดมาเหลือ สิบ ก็ได้นะ โอเค อ่ะตอนนี้ก็ถือโอเคนะ เล่น YouTube ได้แล้วนะครับ เล่นสมาร์ทโฟนเล่นอะไรได้แล้วนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับ นี่ก็เป็นทีวีพลาสมานะครับ <coughs> สามารถนำมานำมาเล่น YouTube ได้ สามารถมาเล่น YouTube ได้นะครับ ทีวีพลาสมาโดยใช้กล่อง Android นะครับ เดี๋ยวรอสัญญาณ โอเคมาแล้ว จะสว่างนิดหนึ่งนะ เนี่ยเราค่อยปรับความสว่างลง สัญญาณลำโพงเราไม่น่าจะได้ต่อนะ ยังไม่ได้ต่อนะ
Wash my hair, wash my hair, wash my face, wash my face.